สาม อันดับซอมบี้ที่ผมโคตรเกลียดใน Guts and Blackpowder อันดับที่ สาม Igniter เป็นซอมบี้ที่จะโยนตะเกียงมาใส่เราในระยะห่าง หนึ่งร้อย stud มันจะโผล่มาบ่อยมากในบางจุดที่เรานั้นต้องเล่นยื้อนานๆ ของ Map Object และจะชอบโยนตะเกียงมาใส่จุดที่เราเล่นกัน ทำให้จุดตรงนั้นเป็นอัมพาตชั่วขณะ และจำเป็นที่จะต้องถอยออกมาตั้งรับ แถมยังเป็นการเปิดทางให้ซอมบี้ตัวอื่นนั้นเข้ามารุมซอยจุ หรือคนที่ไม่ระวังหน้าก็สามารถตายเพราะไฟจากตะเกียงมันได้เลยครับ อันดับที่สอง Runner เป็นซอมบี้ที่จะวิ่งมาตะครุบเรา แถมเรายังไม่สามารถตอบโต้มันได้อีก ต้องให้เพื่อนมากระชากมันออกให้ แล้วมันยังชอบโผล่มาแบบเรายังไม่ทันตั้งตัว หรือชอบเกิดตรงมุมเพื่อรอกระโดดใส่เรา และถ้าเกิดมันวิ่งมากันหลายตัว แล้วมารุมเราคนเดียว บอกเลยว่าอร่อย อันดับที่หนึ่ง Bomber เป็นซอมบี้ที่เมื่อมันเห็นอะไรอยู่ด้านหน้ามัน หรือมีอะไรมาขวางทางมัน มันก็จะคาบูมใส่ทันที ยิ่งเป็นจุดที่ให้ยื้อนานๆ และมี barricade อยู่ติดกันเยอะๆ บอกเลยว่าหอมหวานมากสำหรับมัน นี่ยังไม่รวมถึงคนที่ไม่ระวังตัวหรือถอยไม่ทันอีกนะ และที่โคตรอันตรายที่สุดเลยคือ ถ้าเราอยู่แนวหน้ากับมัน และมีเพื่อนด้านหลังบางคนจะยิงมันระเบิดไปพร้อมกับเราหรือเปล่า และแถมมันยังเหมือน Runner ตรงที่มันนั้นชอบโผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว และยังชอบดักตรงมุมอีกด้วยครับ